Name is ปิยะวัฒน์ พลนันท์ I'm ประถม 5/8 school. I'm อนุบาลร้อยเอ็ด school. Unit 1 บทที่ 1 Unit 1 บทที่ 1 At school ที่โรงเรียน At school ที่โรงเรียน Ruler ไม้บรรทัด Pencil ดินสอ Sharpener กดหลังดินสอ Eraser ยางลบ Pencil Color สีไม้ Pen ปากกา Scissors กรรไกร Glue กาว Butterfly ผีเสื้อ Strawberry สตรอเบอรี่ Baseball เบสบอล Giraffe ยีราฟ Dolphin โลมา Apple แอปเปิล Volleyball วอลเลย์บอล Banana กล้วย Crocodile จระเข้ Tennis เทนนิส Animal สัตว์ Fruit ผลไม้ Sport กีฬา Can I have a ruler please? ได้โปรดฉันต้องการไม้บรรทัด Yes, here you are. ได้เลยนี่สำหรับคุณ Thank you ขอบคุณ You're welcome ด้วยความยินดี What can you see? คุณเห็นอะไร Look at the picture and answer the question. ดูที่รูปภาพและตอบคำถาม Some children are reading. เด็กๆบางคนกำลังอ่าน Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน Some children are playing football. เด็กๆบางคนกำลังเล่นฟุตบอล Some students are in the classroom. นักเรียนบางคนอยู่ในห้องเรียน What subject have they got? พวกเขาเรียนวิชาอะไร How many children are there in the computer room? มีนักเรียนจำนวนเท่าไหร่ในห้องคอมพิวเตอร์ Some students are going home. นักเรียนบางคนกำลังกลับบ้าน What time is it? เวลาเท่าไหร่ Assembly การชุมนุม Uniform เครื่องแบบ Playtime เวลาเล่น เวลาว่าง History ประวัติศาสตร์ Geography ภูมิศาสตร์ IT เทคโนโลยีสารสนเทศ Office สำนักงาน What have Lisa got on Tuesday afternoon? ลิซ่าทำอะไรบ่ายวันพฤหัสบดี She have got Math and History. เธอเรียนคณิตศาสตร์และประวัติศาสตร์ What have Jack got on Tuesday morning? แจ็คทำอะไรเช้าวันอังคาร He have got Geography and Math. เขาเรียนภูมิศาสตร์และดนตรี What have Lisa got a class at 10:15? ลิซ่ามีเรียนตอนเวลา 10:15 น.ไหม No, she hasn't. ไม่มี It is playtime. มันเป็นเวลาว่าง Have you got at 1 p.m.? คุณมีเรียนไหมเวลา 1 นาฬิกา Yes, I have. ใช่ฉันมี No, I haven't. ไม่ฉันไม่มี Have he got history on Wednesday morning? เขามีเรียนประวัติศาสตร์เช้าวันอังคารไหม Yes, he hasn't. ใช่เขามี No, he hasn't. ไม่เขาไม่มี What have you got on Wednesday morning? คุณทำอะไรในเช้าวันพุธ I got history and math. ฉันมีเรียนประวัติศาสตร์และคณิตศาสตร์ Coat เสื้อโค้ท Put on สวมใส่ Finish จบเสร็จสิ้นเลิก By car โดยรถยนต์ By bus โดยรถบัส By train โดยรถไฟ Always สม่ำเสมอ Sometime บางครั้ง Never ไม่เคย I always walk to school. ฉันเดินไปโรงเรียนสม่ำเสมอ I never go to school by bus or by car. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถบัสหรือโดยรถยนต์ I sometimes go to school by bus and sometimes by car. บางครั้งฉันไปโรงเรียนโดยรถบัสและบางครั้งโดยรถยนต์ I never go to school by bus or walk to school. ฉันไม่เคยไปโรงเรียนโดยรถยนต์หรือเดินไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร คุณไปโรงเรียน I always go by bus. ฉันไปโดยรถบัสสม่ำเสมอ I never walk to school. ฉันไม่เคยเดินไปโรงเรียน How do you go to school? คุณไปโรงเรียนอย่างไร I sometimes walk to school. บางครั้งฉันเดินไปโรงเรียน How does your mother go to supermarket? คุณแม่ของคุณไปตลาดอย่างไร She go by car. เธอไปโดยรถยนต์ Do the children go to school by train? เด็กๆไปโรงเรียนโดยรถไฟใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ They never go by train. พวกเขาไม่เคยไปโดยรถไฟ Does Ken go to school by bicycle? เคนไปโรงเรียนโดยรถจักรยานใช่ไหม Yes, he does. ใช่แล้ว He always go by bicycle. เขาไปโดยรถจักรยาน How do you go to school? คุณครูทั้งหลายไปโรงเรียนอย่างไร They go by bus. พวกเขาไปโดยรถบัส Do you come to school by bus? คุณมาโรงเรียนโดยรถบัสใช่ไหม No, I don't. ไม่ใช่ Yes, I do. ใช่แล้ว Thank you very much. Bye bye.